สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณในเรื่องเกี่ยวกับความรักคืออะไร โปรดทำจิตให้นิ่งสักครู่ แล้วเลือกไพ่ใบที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ใบที่หนึ่ง กรณีคนโสด ในช่วงเวลานี้ คุณมีพลังดึงดูดสูง ทำให้มีคนรู้สึกสนใจคุณ อยากเข้าหา และอยากทำความรู้จักกับคุณ กรณีมีคนรักแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่มีพลังดึงดูด ให้ความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดื่มด่ำกับความรัก เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข หวานชื่น และมีแต่ความโรแมนติก ใบที่สอง กรณีคนโสด ไม่ว่าคุณจะกำลังถูกใจใคร และอยากสานสัมพันธ์กับใคร คุณควรขอความช่วยเหลือจากเพื่อน หรือใครบางคนให้ช่วยเป็นสื่อกลาง หรือ cheer up ความรักของคุณ กรณีมีคนรักแล้ว แต่เกิดความไม่เข้าใจกัน ควรพึ่งพาเพื่อน หรือคนที่คุณไว้ใจให้เขาช่วยคุณ ใบที่สาม คุณต้องปล่อยวางความรักในอดีตลง อย่าเก็บมาคิดอีก ปล่อยให้ผ่านไป ได้เวลาปลดเปลื้องความคิดเรื่องรักครั้งเก่า เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ใบที่สี่ คนที่คุณกำลังเริ่มต้นทำความรู้จักอยู่นี้ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ดังที่คุณหวังไว้ และควรค่าแก่การใช้เวลาศึกษาดูใจกันและกัน